กลุ่ม One Piece Bounty Rush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับคลิปนี้มีคนขอมาบอกพี่ต้อหาตัวแก้ตัวรุจิหน่อยจริงๆรุจิแก้ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงความถึกหรือว่า เรื่องของ damage เรื่องของอะไรเนี่ยผมว่าตัวละครแก้เขาก็หลายๆตัวนะครับผมอย่างตัวแรกที่น่ากลัวเลยคือแชงคูสนะคลิปนี้ก็มีคนขอมานะครับผมคอมเมนต์มาผมจัดให้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เหรียญที่ผมจะใช้นะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเซต100นะครับผมเป็นเซตนี้จริงๆควรทำไว้บ้างนะครับผมเซตนี้เพราะว่าอะไรฮะบางคนใส่3ไคโดอย่างเดียวใช่ไหมผมต้องมี King Event ด้วยนะสำหรับเซตนี้เพราะว่าเราเจอรุจิตีปกตินะครับผมเราจะต้องย่น skill 1ให้ได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ไอ skill passive เหรียญตรงนี้นะครับผมมีผลกับ bug ล้มด้วยนะสมมุติเรา bug ล้มอยู่นะเขาตีเราก็สามารถเด้ง skill ได้นะครับทำให้เราสามารถใช้ skill 1ได้รัวๆนะครับผม skill 2ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะมันทำให้มันติดใบบ่อยนะครับผมเวลาปะทะนะแล้วก็มีย่น skill 1นะครับผมเน้น skill 1รัวๆนะครับผมเหรียญนี้เน้นปะทะนะครับผมถ้าอยู่เฉยๆแถว2ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมเพราะว่ามันพอเราใช้เสร็จเราก็ต้องปะทะเลยกับรุจินะครับผมว่าเหรียญนี้ค่อนข้างดีนะนะครับผมที่ไปเล่นมารู้สึกไงบ้างนะครับผม รุจิเนี่ยจริงๆความเก่งของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไปไล่ฆ่าเขาแล้วเขามาปะทะเราแบบหมัดสายหมัดต่อสายหมัดนะครับผมความเก่งของเขาจริงคือการ ความเร็วในการดึงธงนะครับผมการ warp การดึงธงแล้วก็เวลาเราเจอใน rank นะครับผมถามว่าแชงเล่นได้ไหมฆ่ารุจิได้ไหมฆ่าได้นะครับผมแล้วก็ฆ่าไม่ยากด้วยนะฮะแต่ว่าประเด็นเป็นอย่างนี้ครับประเด็นคือรูปเกมเนี่ยมันแพ้ครับเพราะว่าตัวรุจินะครับผมเกมนี้มันชนะด้วยการดึงธงไงแล้วก็รุจิเนี่ยมัน เวลามันตายนะครับผมเวลามันตายมันกลับมาอีกทีเนี่ยมันก็ดึงธงได้ไงแชงเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บ stack มาทั้งเกมเราพลาดทีเดียวเราแพ้เลยนะครับผมเพราะว่าแชงตายเมื่อไหร่คือจบเลยนะนะครับผมดังนั้นผมอิงกับรูปเกมมากกว่านะครับผมแต่ถามว่าชนะ เรื่องของรุจิได้ไหมชนะได้ครับผมชนะได้ปาดแป๊บเดียวก็แตกแล้วครับมี skill 1ก็คือไม่สนลด damage นะแล้วยิ่งใช้เซตนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมทำให้เขาสามารถปาดได้แรงมากนะปาดได้ต่อเนื่องด้วยนะครับผมเวลาปะทะรุจินะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับอยู่ที่ step เหมือนกันถ้าปาดไม่โดนคือจบเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเล่นแชงต้องช่ำพอสมควรนะฮะสำหรับรุ่นยุคนี้นะครับผมแล้วก็อีกศัตรูหนึ่งที่เจอแล้วแม่งไม่ไหวนะครับผมนั่นคือเอสเนครับเพราะว่าเซตนี้ผมจะไม่ใส่ย่นหินนะครับผมถ้าติดหินก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลองเล่นให้ดูแล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเรื่องของ step การเล่น gameplay นะครับว่าเป็นอย่างไรนะไปดูค่า โอเคค่า sup ใส่เต็ม max เลยนะครับผมปาดรุจิทีเดียวหายแน่นอนนะครับผมนะใช้ทั้งหมดนี่โอ้โห6 แท็กเลยนะแล้วก็ sup 168นะครับผมโอเคคลิปนี้เล่นให้ดูครับผมแล้วก็ใครหาร้านเติมเกมราคาถูกพูดทุกคลิปครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้วัยรุ่นดูไบเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นครับผม เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับ ID ดองเพชรมากถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับผมในส่วนของแชงคูส boost ตันเลยนะครับผมนะจริง boost ไม่ตันก็ฆ่าได้นะครับผม boost 2ก็ได้ปกตินะครับเดี๋ยวมาดูกันนะก็มีรุจิเยอะนะครับผมแมตช์นี้ผมพยายามคัดแมตช์ที่เจอรุจิแน่นๆเลยโอเคยึดสมิน โดนเท้าวายุนะครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรฮะกระโดดโรมรันไปก่อนนะครับผมเล็งไปที่รุจินะอุ้ยโดนยิงทมินนะครับผมไม่เป็นไรฮะ โอเคนะไล่ล่าเลยนะครับเน้นเลยนะเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแต่ว่าคือต้องบอกว่ารู้สึกว่าเล่นถ้าเจอรุจิเยอะๆเนี่ยเรามันจะแพ้ธงไงรูปเกมมันแพ้นะโรมรันไปทีหนึ่งเรียบร้อยไหมตายง่ายครับผมถ้า skill หนึ่งยิ่งตายง่ายเลยครับถ้า skill หนึ่งผม cooldown เร็วมากนะคุณดูดิครับยิ่งถ้าโดน damage อะไรเงี้ยนะฮะ โอเค เอาละครับเดี๋ยวรอรุจิตัวนึงครับ นั่นนะครับผมเขาดึงธงแบบไม่ปรากฏใน map นะครับด้านนี้รุจิ เราดักทางง่ายนะครับผมนี่แน่มาเร็วจัง roam run ไปก่อนนะครับผม 18,000 ได้ไหมแรงนะครับผมเจอรุจิ skill หนึ่งอุ้ยโดนใบโดนใบโดนใบเก็บไปได้อีกหนึ่งนะครับผมนะโอ้โหมาไม่หยุดเลยว่ะสายวิ่งเขาเยอะนะครับผมมาไม่หยุดเลยนะเนี่ยครับผมมันจะกันธงยากนะครับสายหมัดยุคนี้หวังว่า EX ตัวต่อไปนี่จะเป็นสายหมัดที่แบบสามารถที่จะ <laughs> ย้ายธงง่ายๆนะครับแชงมันย้ายธงยากไปเลย นะนี่ stack ก็เก็บไม่ค่อยได้นะครับผมเจอ debuff ตลอดเลยนะ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา roam run ไปก่อนนะนี่เจอทั้งโรเจอร์ทั้งโหรุจิมาเพียบเลยนะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมเน้นไปทางรุจิเลยนะ มาดูว่าฆ่าได้หรือเปล่านะครับผมโอ้โหนี่ไงมันมาข้างหลังมันมาข้างหลังโอ้โหดูดิมันเอาเลือดเราไปเยอะนะครับ โอเคดอทมิน โรคุอุ้ยแทงไม่ได้นะครับผมแทงไม่ได้มันจังหวะมันอมตะก่อนโรมรันไม่โดนด้วยนะ นะครับผมนี่ครับผมเหรียญไคโดนะคุณเห็นไหมฮะเหรียญไคโดนะครับกับคิงโรมรันไปทีนึงโอ้โห 23,000เลยนะกดขำเลยนะโอ้โหงงครับ skill cooldown ไวไงตึงนะแต่ว่าเราโดนใบนะครับผมเราโดนใบอันนี้ จริงๆผมว่าใบอันนี้แม่งน่ากลัวนะเพราะว่าเราไม่สามารถจะมีฮาคีได้เลยนะครับผม เรียบร้อยครับไม่มีฮาคีก็ตุยฮะ นะครับผมไม่เป็นไรฮะก็ โดยรวมแล้วนะครับผมมองว่ามันสู้ได้นะครับแล้วก็แต่ว่ารูปเกมมันอาจจะเหนื่อยนิดนึง <laughs> เหนื่อยนิดนึงนี่ก็เตะไปทีนึงนะครับผมนี่แถมจาบรายด้วยนะท้ายเกมนะครับผมยึดชมินเรียบร้อยฮะ แต่เขาใส่วิ่งเยอะนะครับผมนะโอ้โหกันยากว่ะจาบราโอ้โหดอนไม่พ้นด้วยติดสตันแน่ๆเลยดูแล้วนะ โอเค ระวังนะครับผมโอ้โหเขามีโค้ยด้วยนะ น่าจะโอ้โหแพ้ไปนะครับผมใส่วิ่งเยอะเกิน
ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตร แนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชร ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้
โอเคผมมาเกมที่2นะครับผมให้ดูรูปเกมนะสำหรับ เท่าที่ไปเล่นมานะครับผมรู้สึกเลยว่าถ้าเจอรุจินี่ฆ่าได้แต่ว่าแพ้นะครับผมเพราะว่ามันไม่เหมาะกับยุคสายมัดจริงๆนะยุคนี้นะครับผมจาบาพอเล่นได้อยู่แต่ว่าเอาธงคืนยากนะครับเวลาเสียธงเอาคืนยากไปหน่อย ไปไหนเจ้าโรเจอร์หนีแล้วอ๋อโอเคเป็นเอสเน็กนะครับผมแม่ผมไม่รู้นะยึดเลยนะครับผมขึ้นไป แรปมาแล้วจ้าใครมาจ้าซันเจีย โรมรันโอ้ยแม่ไม่ได้เก็บ stack เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปหารุจิซิรุจิอยู่ไหน นี่ครับผมอยู่นี่กันหมดเลยนะสายวิ่งโคตรตึงโอ้โหโดน knock back อีกนะครับผม เดี๋ยวถอยก่อนดีกว่านะน่าจะตึงมากๆเลยโลมรันไปก่อนรุจิเกือบแตกนะ เก็บเลือดเลยเอาแล้วไปไหนจ้าวัยรุ่นโอ้โหโดนไป10,000 กว่านะครับผมกดโกรธเลยนะ <laughs> ไปแล้วนะครับผมเอสเน็กไม่ไหวนะครับเรามารับมือยากนะ ถ้าเราไปไล่ตบแต่รุจินี่น่าจะ เหนื่อยเหมือนกันนะคืออย่างนี้ครับผมเท่าที่เล่นมาเนี่ยรู้สึกเลยนะว่าวิ่งตามรุจินี่แม่งเหนื่อยกว่าโรเจอร์อีก <laughs> เหนื่อยกว่าเรียบร้อยครับผมโรมรันไปที ไม่ให้ดึงก็ได้ว่านี่เก็บแตกมานะมันโกงนะครับผมแต่ว่ายุคนี้ตัวละครที่มี buff แบบนี้มันโดนล้างง่ายไปหน่อยนะเจอพวกเอสเน็กนะครับผม โอเคคือถ้าเราไม่มี buff แล้วนะเล่นยากนะครับเล่นยากแชงมันตีเบาไง นะครับผมนี่ผมทำบูตันด้วยนะก็ เวลาเจอพวกตัวถึกๆเงี้ยเราก็ปาดไม่ค่อยตายนะครับถ้าไม่มี stack นะ หรือว่าต้องรอแชงคามุสริ อยู่นี่ไงไปไหนจะโรมรันเลยดักไว้ ได้ดีอย่างงี้ไปไหนแทงหน้า <laughs> 18,000กดโกดเลยนะนี่ผมไล่ล่ารุจิให้คุณดูเลยนะคือถ้าเจอรุจินี่แบบเล่นเชิงเนี้ยน่าจะได้อยู่นะครับผมใน skill หนึ่งมาไวนะ skill หนึ่งมาไวมากเหรียญนี้ถ้ายิ่งโดน damage นะครับผม โอเคเขาน่าจะรุจิกลับมานะเท่าที่ดูแล้ว รุจิกลับมาครับผมเดี๋ยวเราดักทางนิดนึงนะครับ รุจิมีตัวเดียวไงเลยพอไหวนะ ถ้ามีหลายตัวนี่น่าจะเหนื่อยอยู่ โอเคซันจิขอทีว่าซันจินี่โอ้ยหลบได้แม่ผิวจริงๆนะครับผมโรมรันผมผิวกว่าเป็นไงล่ะโอเครุจิไม่ขึ้นมานะครับผมดูใน map ก็ดูยากไงเรียบร้อย <laughs> ซันจิ มาทำอะไรวะ นะครับผมมีคนอยากดูซันจินะเดี๋ยวผมว่าจะทำคลิปบูตันนะครับผมยืมน้องชายมาแล้วนะโอเครุจิตุยไปแล้วนะครับผมแม่ดานี้ค่อนข้างตึงนะครับผมเอาไว้ดักจับสายวิ่งนะ โอเคสวัสดีครับโรเจอร์ ดอทออกมาไม่ดอทหรือหูโดนไป 20,000แล้วโรเจอร์เกือบแตกอะ โอเคครับผมตานี้น่าจะชนะไปนะครับ ดึงไม่ทันหรอกโอ้โหเด้งเลือดเลยนะโดนไปโอเคไปพบกับ gameplay สุดท้ายกันเลยครับ เอาละครับ gameplay สุดท้ายกันแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมตอนนี้เราไม่มีสายโล่นะครับผมแล้วก็มีรุจิเยอะมากนะย้ำว่าเยอะมากตอนนี้เดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับผมรับมือได้หรือเปล่าดึงธงเสร็จก็โรมรันไปทีหนึ่งหูโดนไป10,000 กว่านะ โอ้โหโดนใบโดนใบไอ้ skill ไอ้ใบเนี่ยนะมันปั่นผมมากเลยนะพูดจริงๆโอเคทำไรอะทำไรอะโอ้โหเจอโรคุโอกันนะครับผมไม่เป็นไรครับเราตัด max HP เขาไปเยอะนะ ตีบักล้มเหรอโอเคโอ้โหเอ็นเน็กว่ะเอ็นเน็กมากันนะครับผมถอยก่อนเห็นไหมรูปเกมมันเสียเปรียบนิดนึงนะแต่ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ครับผมไม่เถียงเลยฮะแต่ยุคนี้ฆ่าอย่างเดียวไม่มีผลอะไรเลย <laughs> นะตัวที่แบบเน้นฆ่าอย่างเดียวประโยชน์น้อยนะครับผมสำหรับยุคนี้มันเก่งแหละผมว่านะแชงแต่ว่า ประโยชน์มันน้อยไปหน่อยนะ เห็นไหมโอ้โหโดนเลยนะครับผม ดอชมินออกมานะครับผมเห็นไหมฆ่าได้ครับผมชิวๆนี่ไงแตกเลยนะครับผมยอมเสียฮาคิเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันยื้อนานเกินไปโอเคนะครับเนี่ยรุจิเยอะอย่างนี้โหลมลันเลยเรียบร้อยผมโห26,000คิดดูดิ skill เดียวฮะ <laughs> ยึดเลยยึดเลยยึดเลยนะ แต่ว่าข้อเสียเลยดูแล้วคือผมต้องวิ่งกันธงไง วิ่งกันธงเอาแบบนานแบบเยอะมากอะ <laughs> ทั้งเกมนะครับผมใส่โล่เรามีโอ้โหมินิกะแล้วก็ไม่เปิดมาด้วยนะเติมเกตลำบากเลยทีนี้ โอ้โหลำบากแล้วโลมลันไปทีนึงยอมก่อนนะยอมโดนตัด max เรียกว่าโดนลด def ลด debuff ไปก่อนนะครับผมโอเค วัดเดย์อ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ โลมลันเอ้ยดอทแมนจริงๆหลบเหรอหลบเก่งเหรอตอนนี้ธงเหลือธงเดียวไหม <laughs> เหลือธงเดียวทำอะไรไม่ได้ครับผมตึงจ้านะ มาแล้วเดี๋ยวผมย้ายก่อนนี่ใช้ skill นี้ในการย้ายแทนนะ โอเคเอ้ยเอ็ดเน็กเอ็ดเน็กโอ้โหฮาคิหายครับเรามี stack แต่เน็กตีเราไม่เข้านะครับเขาไม่ได้อยู่ในธงไงตีเราไม่เข้านะทำไมวะนี่เรียบร้อยตายนะครับผม โอเคธงนั้นนะ ตอนนี้เหมือนเขาตายหมดครับแต่เราดึงธงคืนลำบากไงประเด็นเห็นไหมฮะดึงธงคืนยากนะครับผมโอ้โหรุจิ3ตัว มาไงเล่นยังไงก่อนต้องกันธงนะมันไม่เห็นใน map นะครับผมโอ้โหล้มลันผิดตัวไอ้นี่มันเข้ามาดักก่อนนะ โอ้โหใกล้ตายแล้วนะครับผมเรา เดี๋ยวกันได้ไหมวะเราเจอลุมด้วยนะครับเจอลุมด้วยโอ้โหโดน 30,000 มันติดบูทนะไม่ไหวครับผมจังหวะติดบูทเห็นไหมคือพอธงเขานำเนี่ยรูปเกมเราก็เสียเลยครับที่ผมบอกว่ารูปเกมแพ้เนี่ยคือ <laughs> คุณดูดิติดบูทเขาติดบูทกี่รอบเนี่ยไม่ไหวนะไม่ไหวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปแชงนะผมวันนี้เล่นกันแบบให้ดูเลยนะครับผมว่า มันรับมือรุจิได้แต่ว่า meta นี้อาจจะไม่เหมาะเขาเท่าไหร่นะครับผมในความรู้สึกผมนะรูปเกมมันแพ้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหากันนิดนึงนะครับผมตกลงรุจิ แชงสู้รุจิได้หรือเปล่านะครับผมก็สามารถสู้ได้ครับข้อดีของแชงในยุคนี้คือสู้รุจิสบายนะครับผมสู้ง่ายมากๆเลยแต่ว่าข้อเสียนะครับผมข้อเสียก็คือ meta นี้นะครับผมมันเป็น meta ของสายวิ่งนะฮะแล้วก็สายโล่นะครับผมสายหมัดที่ต้องพึ่ง stack แบบแชงนะครับผมถามว่าเล่นยากขึ้นมากๆเลยนะครับผมคือถ้ามาฆ่ารุจิอย่างเดียวเนี่ยผมเล่นเอาไปนว่าผมเล่นหลายเกมหลายแมตช์อยู่นะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่ารูปเกมมันแพ้นะครับผมเพราะว่าเขาดึงธงแล้วก็ติด boost อะไรเงี้ยแล้วแชงนะครับผมข้อเสียที่ผมบอกนะก็คือเวลาแชงตายนะครับผมอย่างรุจิตายเนี่ยมันกลับมาได้ถูกไหมมันกลับมาแล้วก็ดึงธงนะครับผมแต่ประโยชน์ของแชงเนี่ยถ้ามาฆ่ารุจิอย่างเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่า <laughs> เล่นยากนะครับผมคือว่ามันเป็นตัวที่ประโยชน์น้อยไปหน่อยนะครับยุคนี้เหมาะกับตัวที่ทำเกมเดินเกมนะครับผมโดยการดึงธงครับเหมือนใช้ มากกว่าพลังแล้วอะตอนนี้นึกออกมาเหมือนใช้กึ๋นใช้สมองเล่นแล้วฮะคือถ้ามีพลังมี damage อย่างเดียวเนี่ยผมว่าตัวละครอาจจะเริ่มเล่นยากนะครับผมเพราะว่ารุจิคล่องตัวกว่าแชงเยอะนะก็ให้แง่คิดประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับใครเล่นแชงก็ ตอบได้เลยว่าฆ่ารุจิได้สบายมากนะครับผมแต่ว่าแก้ทางรุจิได้แต่ว่ามันไม่สามารถพลิก แบบทำให้รุจิหายไปได้ก็คือมันไม่ใช่ตัวที่รุจิกลัวขนาดนั้นนะครับผมโอเคนะครับเนื้อหาคลิปนี้ก็คิดว่ามีประโยชน์กด แชร์เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ